สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกับพระคริสต์ธรรมในชีวิตประจำวันฮะ ก็วันนี้ก็ ตอนที่เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ ตอนที่เจ็ดสิบแปด วันนี้ก็มาที่พระพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์ ก็อยู่ใน มาระโกบทที่ หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดทำไม พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเมืองคาเปอรนาอุมพร้อมกับบรรดาศิษย์เมื่อถึงวันสะบาโต พระองค์เสด็จเข้าไปในศาลาธรรม และทรงเริ่มสั่งสอนคำสั่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจอย่างมาก ทรงสอนเขาอย่างทรงอำนาจไม่เหมือนกับบรรดาธรรมจารย์ขณะนั้นในศาลาธรรมชายคนหนึ่ง ปีศาจสิง อยู่ร้องตะโกนว่าท่านมายุ่งกับเราทำไม เยซูชาวนาซาเรตท่านมาทำลายเราใช่ไหม เรารู้ว่าท่านเป็นใครท่านคือองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าพระเยซู ทรงดุปีศาจและสั่งว่าจงเงียบออกไปจากผู้นี้เมื่อ ปีศาจทำให้ชายผู้นั้นชัก และร้องเสียงดังแล้วก็ออกไปทุกคนต่างประหลาดใจ ถามว่านี่มันเรื่องอะไรเป็นคำสั่งสอนแบบใหม่ที่มีอำนาจ เขาสั่งแม้กระทั่งปีศาจมันก็เชื่อฟัง แล้วกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทุกแห่ง ทั่วตลอดแคว้นกาลิลีทันทีในอันนี้ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดก็พูดถึงผีเข้าสิงนะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ สองพันยี่สิบหก ปี และคนที่จะไล่ได้เนี่ยมันต้องเป็นพระเยซูในตอนนั้นนะเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้า นะมันต่างกับคนในยุค สองพันยี่สิบหก ปีนะบาปมากนะคนบาป นะเออเปิดบทวันอาทิตย์วันเดียวมันไล่ผีได้หรอมันก็คือมามันเก่งเกิน ในพระวรสารวันนี้มาระโกบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดเนี่ยพระเยซูขับไล่ผีออกจากชายคนหนึ่ง ในสารธรรมเมืองคาเปอร์นาอุมและพระองค์ก็ทรงต้องการชำระล้างแบบเดียวกันในชีวิตของเรา สิ่งที่พระเจ้าต้องตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกคือหัวใจของเราเป็นวิหาร แห่งการทรงสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะ จากนั้นพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาในโลกของเราพระองค์ทรงพบอะไรแล้วพระองค์ก็ทรงพบว่าวิหารแห่งหัวใจของเราก็เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆ ที่ไม่ใช่ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เงินทองความสำเร็จทางโลกความเคารพนับถือจากผู้อื่นเพศสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรก็ตาม มันได้เข้ามาแทนที่ซึ่งควรจะเป็นของพระเจ้าดังนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในชีวิตของเอาเราทุกคนเนี่ยพระองค์ก็ทรงมีบทบาทในการชำระล้างเรา ให้สะอาดหมดจดนะอืม ที่นี่ฟูสตันซีเอลก็เคยพูดถึงฤทธิ์อำนาจในการขับไล่ของพระเยซูเมื่อ พระองค์เนี่ย วางพระองค์เมื่อเราวางพระองค์ไว้เป็นศูนย์กลางของ จิตและวิญญาณของเราเนี่ย พระองค์ก็จะทรงขับไล่สิ่งต่างที่ไม่ควรอยู่ใน ศูนย์กลางนั้นออกไปและทำให้สิ่งเหล่านั้นนะไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมของมันคือขับไล่จากความคิดอารมณ์ความใจของเราและก็จากวิญญาณของเรานะ ตอนที่เราจะไม่เชื่อเจ้ามันมีวิญญาณของเราบางทีไปดูผีสิงอ่ะ ผีเนี่ยมีหลายแบบผีการพนันผีเออเยอะไปหมดเลยผีความโลภผีผีโลภะนะอ่า วันนี้เมื่อเราเชื่อพระเจ้าเนี่ยนะพระเจ้าก็ไล่ผีออกไปไอ้พวกไอ้พวกผีพวกเนี้ยมันก็คือทำให้เราทำบาปนั่นแหละนะอืม แต่ด้านพระเยซูก็เป็นนักรบผู้ไม่ใช้ ไม่ใช้ความรุนแรง นะพระเยซูทรงเป็นผู้พิพากษาพระดำรัสแห่งพระเจ้าจึงเสด็จเข้ามาในหัวใจของเราทุกคน เมื่อเราเชิญพระเยซู เข้ามาผ่านการกลับใจการกลับใจเป็นการหันหลังให้กับการทำบาปใช่ไหม พระองค์ก็จะทรงมีอำนาจและพลังในการชำระล้างของเราอย่างแท้จริงเลยนะอืม นะ ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราทุกคนใช่ไหม แต่ในวันนี้ อ่ะฉะนั้นวันนี้นะเราก็มามาขับไล่ผีออกจากตัวเรากันทุกคนดีกว่านะเออเราต้องไล่ผีออกจากตัวเราให้สำเร็จนะ เออเพราะตัวเราทุกคนก็มีผีเข้าสิงอยู่ใช่ไหมอืม ในวันนี้ ผีตัวหนึ่งที่เข้าสิงอยู่เราก็คืออ่าเงินเราบอกว่าเงินนี่คือพระเจ้าทุกวันเพื่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยบอกว่าชีวิตฉันเนี่ยขาดเงินไม่ได้นะ สำหรับในมุมมองของคาทอลิกนะ เงินเนี่ยก็มา มาทำให้เราเนี่ยเกิดความวุ่นวายเกิดเกิดความปั่นป่วนแล้วก็ทำให้เราห่างไกลองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ที่วันนี้ที่พูดเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นการต่อต้านการการมีเงินนะ ทุกเงินมันเป็นความจำเป็นอยู่แล้วนะ แต่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นการประณามเป็นการแบบว่าคัดค้านนะใช่ไหมเออมันก็จะเกียจคร้านบาปเหมือนกันนะไม่ทำงาน แต่เพื่อเปิดเผยอันตรายของเงินนะเพราะว่าเงินจะกลายเป็นพระเจ้าแทน นะ อันนี้ก็เป็นหลักความจริงที่พูดเพื่อให้เรากลับใจใหม่ มีพื้นฐานมาจากพระคัมภีร์ ของหลักคำสอนและของนักบุญนะ ปัจจุบันเงินก็กลายเป็นไอดอล เป็นการสะท้อน เป็นการสะท้อนทำให้เกิดการปั่นป่วนนะ ในหมู่ของ ชาวคาทอลิกทุกคนนะ เงินนะเป็นสิ่งที่ดีเงินเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่เราต้องเป็นนายของเงินไม่ใช่เงินเป็นนายเรา นะเงินก็เป็นหนึ่งในไอดอลที่ทำลายจิตและวิญญาณที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เคยมีมา อันตรายก็คือการไม่มีเงิน นะอันตรายก็คือการไม่มีเงินอันตรายต่อมาคือการที่เราไปลักเงินนะ พระคัมภีร์นะ ก็บอก กระซิบ ถึงสิ่งนี้ดังก้องว่าไปดูในมัทธิวนะ มัทธิวบทที่หกข้อที่สี่ เขาพูดว่าอย่างนี้ครับ ที่บทที่หกข้อที่สี่นะ ข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พูดผิดไปยี่สิบสี่ อ่า ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เขาจะชังนายคนหนึ่งและจะรักนายอีกคนหนึ่งเขาจะจงรักภักดีต่อนายคนหนึ่งและจะหมิ่นนายอีกคนหนึ่งท่านทั้งหลายจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ก็ต้องเลือกเอานะอ่า อ่า พระเยซู ก็ไม่ได้บอกว่าอ่า อ่ามันเป็นเงินเนี่ยมันเป็นอันตรายนะแต่ว่ามันต้องรู้จักใช้มันนะนะ อ่า แล้วก็อ่า ไม่ให้เงินมาเป็นเจ้านายเราอะข้าสองเจ้าบ่าวสองนายนะเออนะ คำโกหกที่เราบอกตัวเองว่าคนส่วนใหญ่พูดว่า เราต้องการเงินเพื่อความปลอดภัยต้องการเงินสำหรับครอบครัวต้องการเงิน เพื่อเป็นคนใจฟ้างทั้งหมดนี้เป็น อาจจะเป็นความจริงก็ได้แต่พระคัมภีร์เปิดเผย ให้รู้ไว้ว่าเป็นคำโกหกนะก็ไปดูในหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อที่เก้านะ ข้อที่เก้าข้อที่สิบนะก็บอกไว้เก คนที่อยากรวยก็ตกเป็นเหยื่อของการถูกผจญติดกับดักและตกลงไปใน ตัณหาชั่วร้ายโง่เขลามากมายซึ่งทำให้มนุษย์จม สู่ความพินาศย่อยยับความรักเงินเป็น ตาเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายทุกประการ บางคนเมื่อแสวงหาแต่เงินก็พลัดหลงจากความเชื่อเป็นเหตุให้ตนเองได้รับความทุกข์เป็นอันมากอืม อันนี้ก็เป็นสุภาษิตบทหนึ่งนะนะ ซึ่งอยู่ในทิโมธีบทที่หกข้อที่เก้านะถึงข้อที่สิบนะ อืม เราก็ต้องสังเกตจากระวังว่าไม่ใช่เงินแต่เป็นความรักในเงิน นะ ความไว้วางใจอย่างเงียบๆนะการยึดติดกับ เงิน แล้วก็ความกลัวที่จะสูญเสียเงิน ความรักเงินก็ทำให้ เราก็หัวใจเราก็ไปไปยึดติดจิตใจของท่านอยู่ไหนเงินทองอยู่ที่ไหนจิตใจของท่านอยู่ที่นั่นด้วยเราก็ไปยึดติดมันนะนะ สิ่ง ที่ความรักเงินนะกับ จิตวิญญาณนะจริงๆการรักเงินก็จะทำให้ เราทำสิ่งที่ชั่วร้ายด้วยนะ แล้วว่าแล้วก็ ที่แย่กว่านั้นนะ เราก็จะคายออกจาก ปากของเราก็คือพระคุณของพระเจ้าก็จะคายออกจากปากของเราในในวิวรณ์บทที่สามข้อที่ สิบหกพูดไว้อย่างนี้นะอืม แต่ท่านไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าท่าน อุ่นๆไม่เย็นไม่ร้อนท่านกำลังจะคายออกจากปากของเรา นะ ก็จะคาย เป็นคน อุ่นๆไม่เย็นไม่ร้อน อ่า อันนี้ก็เงินเนี่ย ก็ นะก็เป็นสัญญาอิสรภาพ เงินก็ส่งความวิตกกังวลความนะเหมือนที่ในปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อสิบสองบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนร่ำรวยทำให้เขานอนไม่หลับ อ่าก็วันนี้เหมือนเหมือนผมฟัง นักธุรกิจคนไทยคนหนึ่งนะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นเงินเป็นหนี้อยู่สี่หมื่นกว่าล้าน ตกกลางคืนเขานอนไม่หลับเลย เขาต้องกินยานอนหลับเห็นไหม อ่า อ่าฉะนั้นอ่า เงินเนี่ยอ่า มันก็เข้าควบคุมมันก็สร้างความกลัวให้กับโดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้นะ เงินก็สัญญาเงินสัญญาความปลอดภัยทำให้เกิดอัมพาตทางฝ่ายวิญญาณนะ หลักคำสอนระบุโดยไม่ขอโทษบัญญัติ ที่สิบห้าห้ามโลกและความปรารถนาที่จะสมสะสมสินค้าทางโลก อย่างไร้ขีดจำกัดนะในหลักคำสอน นะของคาทอลิก ความปรารถนาที่ไร้ขีดจำกัดคือการบูชารูปเคารพนะเงินก็เป็นรูปเคารพรูปแบบใช่ไหมอ่า อ่า ก็มีบอกว่าชายหนุ่มผู้มั่งคั่งอืม แล้วก็แผ่นดินไหวอย่างเงียบๆเรื่องราว เงินที่น่ากลัวที่สุดในพระคุณไม่ใช่เรื่องอื้อฉาว มันคือความเงียบ ก็มีเขาบอกว่าเมื่อชายหนุ่มได้ยินสิ่งนี้เขาก็จากไปอย่างเศร้าโศกเพราะเขามีทรัพย์สินมากมายก็เป็นกรณีของอามัทธิวบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบสอง ไปหาพระเยซูจะติดตามพระองค์พระองค์บอกให้ไปขายทรัพย์สินพวกนี้ก็กลับก็จากไปอย่างเศร้านะ แล้วพระเยซูก็ทอดพระเนตร พระทัย ทอดพระเนตรเขาด้วยความรักเขาก็จากไปนะ ละทิ้งเพราะเขาเห็นแก่เงินในมาระโกบทที่สิบข้อยี่สิบเอ็ด นะ พระเยซูก็เลยต้องปล่อยเขาจากไปเพราะเขาเขาเขาเลือกที่จะรักเงินมากกว่ารักพระเจ้าใช่ไหมอืม ฉะนั้น ตัวพระเยซูเองจะไม่แข่งขันกับเงินของเรานะ หลักคำสอนอธิบายว่าอุปสรรคหลักของมนุษย์ในการกลับใจใหม่ก็คือความผูกพันกับความมั่งคั่ง นะใช่ไหม สิ่งที่นักบุญเห็นอย่างชัดเจนนะนักบุญพูดอย่าง นี้ว่า เอ่อเมื่อเทศกล้านะ เมื่อเมื่อเทศนะเช่นนักบุญเซนต์จอห์นคริสโต โซโตมาโซโตมนะ การไม่แบ่งปันความมั่งคั่งกับคนจนคือการขโมยจากเขา นักบุญบาซิลมหาราชขนมปังที่คุณเก็บไว้เป็นของคนที่หิวเสื้อคลุมที่ปกป้องเป็นของคนที่เปลือยเปล่า นักบุญฟรานซิสแห่งอาซิซีบอก ผู้ชายคนนั้นเป็นคนจนที่รักเงิน นักบุญเทเรซาแห่งอาวิลาก็บอกว่าสิ่งที่แน่มา อะไรก็ตามไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ขัดขวางความก้าวหน้าทางฝ่ายวิญญาณ นักบุญไม่ได้เกลียดเงินพวกเขากลัวสิ่งที่มันจะทำกับหัวใจของคนเชื่อในพระเจ้าเท่านั้นนะอันนี้เงินก็เป็นภาพลวงตา และความมั่งคั่งของเราชาวคาทอลิกหลายคนก็เชื่อว่าตราบใด ที่อายบางสิ่งบางอย่างแก่พระเจ้าฉันก็สามารถเก็บส่วนที่เหลือไว้ได้แต่พระเยซูไม่เคยพูดว่าพูดขออะไร พระเยซูบอกว่าขายทุกสิ่งที่คุณมีแล้วมาตามฉันในลูกาบทที่สิบแปดข้อยี่สิบสองนะ อันนี้ไม่ใช่คำสั่งสำหรับทุกคนที่ยากจะยากจน มันเป็นคำสั่งสำหรับทุกคนที่จะแยกตัวออกมา เพื่อจะมาติดตามและปฏิบัติรับใช้องค์พระผู้เจ้านะ ในหลักคำสอนเนี่ยก็ชี้แจงว่าสิทธิแห่งการแยกตัวออกจากความมั่งคั่งเป็นข้อบังคับสำหรับการเข้าสู่ พระอาณาจักรขององค์พระเจ้านะ ดังนั้นก็ไม่มีการ ปลดประจำการไม่มี ไม่มีเสรีภาพนะ ใดๆถ้ายังยึดติดอยู่ในเงินนะ การทดสอบที่ซ่อนอยู่ที่พระเจ้าใช้พระเจ้าไม่ ไม่เคยถาม ว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่นะ นะ คุณเชื่อ ใจฉันมากแค่ไหนเมื่อเงินถูกคุกคาม คุณสมบัติของคุณอยู่ที่ไหนหัวใจคุณนะก็อยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหม เงินทองของคุณอยู่ที่ไหนจิตใจคุณก็อยู่ที่นั่นด้วยในมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบเอ็ดใช่ไหม นะก็บอกว่า เพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ใดใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วยนะฉะนั้นวันนี้เราก็ จะหลายคนไม่อยากตายเพราะว่าจะเป็นห่วงเงินทองนะ ฉะนั้นไอ้ตัวเงินเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นตัวกลางอีกต่อไป มันคือการเปิดเผยนะ สิ่งที่เรากลัวสิ่งที่เราปกป้องสิ่งที่เราเชื่อฟังก็คือเงิน นะ ฉะนั้นวิธีแก้คือความยากจนอันศักดิ์สิทธิ์ของ จิตวิญญาณ พระเยซูเนี่ย ไม่ได้เชิดชูความทุกข์ยาก นะ แต่พระองค์เนี่ยอวยพรความยากจนนะฝ่ายวิญญาณ นะก็มีพระมัทธิวบทที่ห้านะ ก็พูดถึงความยากจนฝ่ายวิญญาณไว้อีกนะอ่า ห้าข้อสาม ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาอ่านะ ผู้มีใจยากจนนะย่อมเป็นสุขพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมใช้สูตรเช่นนี้แสดงถึงความยินดีต่อผู้ที่มีความเลื่อมใส ในศรัทธา นะ มีความอิจฉาและมีความร่ำรวยพระเยซูเจ้าทรงกล่าว ความนึกคิดของบรรดาการบอกว่าความยากจนมีส่วน รับพรเหล่านี้ด้วยความสุขแท้สามประการ ประกาศว่าบุคคลทั่วไป คิดว่าเป็นคนน่าสงสารและอับโชคนั้นเป็นผู้โชคดีเพราะเป็นผู้สมควรจะรับพระพร ของพระอาณาจักรความสุขแท้ประการอื่นเกี่ยวข้องกับท่าทีของความประพฤติของมนุษย์โดยตรง ยังมีความสุขประการอื่นในพระวรสารด้วยเช่นในข้อบทที่สิบเอ็ดข้อที่หกนะแล้วก็ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดนะนะ ทีนี้ ผู้มีใจยากจนนะ ยากจนเนี่ย มีใช้แล้วในความหมายของคุณลักษณะจิตใจในหนังสือเซฟัญญา นะ มัทธิวให้ความหมาย นี้ชัดโดยเติมคำว่ามีใจซึ่งไม่พบในลูกาคนยากจนและคนต่ำต้อยไม่มีใครคุ้มครองมักถูกข่มเหงจึงเป็นผู้ที่เปิดเผย เปิด รับพระอาณาจักรและนี่คือความคิดหลักในความสุขแท้ของมัทธิวนะ นะความยากจนมีความหมายเดียวกับความเป็นเด็กทางจิต นะเป็นเงื่อนไขนะ ที่จะเป็นเพื่อเข้าอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นพระเจ้าก็ทรงเปิดเผยพระธรรมล้ำลึกให้แก่ทารกหรือเด็กเล็กๆนะ เขาเหล่านั้นก็คือ คนยากจนผู้ต่ำต้อยนะและก็คนเหล่านี้ก็คือคนสุดท้ายตรงข้ามกับคนแรกนะในมาระโกบทที่เก้าข้อสามแล้วก็คือผู้เล็กน้อย คือคนธรรมดาแล้วก็ตรงข้ามกับผู้ยิ่งใหญ่นะ อ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน บุคคลผู้ใดยากจนฝ่ายวิญญาณก็เป็นสุขนะเป็นสุขนะจะได้รับพระพรนะ ฉะนั้นหลักคำสอนก็ที่อธิบายว่าความสุขแห่งความยากจนเผยเห็นถึงลำดับของความสุขและความสง่างาม นะ ความยากจนฝ่ายวิญญาณหมายถึงเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นเจ้านาย นะ การให้เป็นความตั้งใจไม่ใช่ของเหลือ เราต้องเอาของเราตั้งใจไปให้ไม่ใช่เอาของเหลือไปให้นะ การความปลอดภัยในพระเจ้าไม่ใช่บัญชีนะแล้วก็การสูญเสียไม่ใช่การทำลายความสงบสุขนะดังนั้นความจริง ของของเรื่องเงินเนี่ยนะ นะ ที่พระเจ้าเปิดเผยให้ดูเงินเป็นเป็นพระเจ้าที่น่ากลัวมาเรียกร้องการเสียสละมาลงโทษความกลัวนะมันไม่เคยให้อภัย พระเจ้าในทางกลับกัน ในทางกลับกันตัวพระเจ้าเองเนี่ยคือให้ฟรีนะ ขอความไว้วางใจพระองค์ การยอมแพ้นะ พ่ายแพ้ต่อ โลภะนะคือการกลับใจนะแล้วก็การประหยัดตลอดไป ฉะนั้นในมาระโกบทที่ แปดข้อที่สามสิบหกนะ ถึงบอกไว้อย่างนี้ครับมนุษย์จะได้ประโยชน์ใดในการที่จะได้โลกทั้งโลกเป็นกำไรแต่ต้องเสียชีวิตนะ คำถามนี่ง่ายมากถ้าพระเจ้าขอให้คุณปล่อยวาง นะ คุณจะเดินจากไปอย่างเศร้าโศกหรือติดตามองค์อย่างอิสระเป็นคำถามนะให้ไปคุณคิดเอานะเออ นะครับเป็นคำถาม ก็สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะนะนะ ให้เราเนี่ย ไม่ต้องเครียดในการหาเงินมากหาเงินพอประมาณนะใช่ไหมพอใช้จ่ายใช่ไหมขอพระเจ้าอวยพรครับเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน